พี่ขอโทษนะ อะไรประมาณเนี้ยฮะถ้าขึ้นประโยคมาพวกนี้ปุ๊บนี่ผมจะเริ่มรู้สึกเอาอีกแล้วงานมาแน่นอน นะครับ
พาสปอร์ตก่อนนะครับ
พาสปอร์ตนี่ห้ามลืมนะฮะห้ามลืมนอกจากว่าท่านจะจงใจท่านจะไม่ยอมกลับนะฮะ
พาสปอร์ตตัวเองก่อนนะครับ
ซาบซึ้งในรสพระธรรมนะฮะนี่ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวออกเดินทางกันนะฮะในช่วงเช้านะครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็เราจะไป ฉันเช้านะฮะที่วัดไทยธรรมิกราชนะครับ นะฮะหลังจากนั้นก็ พอไปถึงก็น่าจะพิจารณาห้องน้ำ นะฮะก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าทางวัดได้จัดเตรียมภัตตาหารเช้าไว้ เรียบร้อย 100% หรือยังนะครับถ้ายังก็อาจจะเป็นทำพิธีทอดผ้าป่าก่อน นะฮะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านก็จะมารับแล้วก็อาจจะมาเรามาทักทายคณะเรานะฮะแล้วก็ วัดนี้น่าสนใจนะครับตอนนี้ ถามท่านที่เคยมาแล้วตอนนี้ท่านเขากำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
พระองค์ใหญ่
พระใหญ่นะฮะไปดูว่าตอนนี้เนี่ยถึงไหนแล้วเพราะตอนที่เมื่อปีที่แล้วประมาณปีกว่าๆก็ได้แค่ช่วงฐานนะฮะ ช่วงฐานช่วงเท้าขึ้นไปนะครับดูว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว นะฮะนะครับ องค์พระใหญ่นะครับ